สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตอนเดียวเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส cng จากโรงงานมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส cng ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ เกียร์ธรรมดากล้องส่องถอยนะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ มีตู้สูงพร้อมเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ ตั้งขายที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ มีตู้อย่างดีเลยนะคะ เอาไว้ขนของส่งของได้เลยสบายๆเลยนะคะ ผ่อน หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสภาพสวยมากๆเลยนะคะ ได้รถปี สองพันสิบห้า เบนซินนะคะ ถังแก๊สอยู่ด้านล่างนะคะ เป็นสามถังจากโรงงานเลยนะคะ รถสวยค่ะ สภาพดีค่ะ ด้านข้างมีที่เปิดด้วยนะคะ รถขับดีสภาพพร้อมใช้เลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส cng จากโรงงานนะคะ ปี สองพันสิบห้า ค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตอนนี้ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ รถสภาพดีบอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Toyota Hilux Revo สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส cng จากโรงงานปี สิบห้า ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ